ทีนี้บนเวทีเนี่ยก็จะมีการแย่งชิงกันทุกคนหิวแสงหมด เพราะตอนนั้นไม่มีใครดังเท่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอีกแล้วก็จะมีคนมาโดยที่เราไม่ได้เชิญโผล่มาน้องๆเดี๋ยวพี่ขอขึ้นหน่อยนะน้องๆเดี๋ยวพี่ขอขึ้นหน่อยนะและส่วนใหญ่ให้ทายนี่เป็นพวกไหนเชื้อสายพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนั้นถ้าจะพูดไปว่าการชุมนุมพันธมิตรแล้วเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์มีส่วนร่วมด้วยเนี่ย 50% พูดไม่ผิดสุเทพเทือกสุบรรณยังส่งลูกน้องตัวเองเลยที่อยู่สมุยชื่ออะไรนะ เอามาตั้งครัว โรงครัวเงินไม่ต้องจ่ายเขาอาหารแจกหมดบางคนใต้ทั้งนั้นเช็คไปเช็คมาก็บอกว่านี่คือคนของสุเทพเทือกสุบรรณตอนนั้นพรรคประชาธิปัตย์ขี้ขลาดตาขาวทุกพรรคขี้ขลาดตาขาวทุกคนขี้ขลาดตาขาวต้องปล่อยให้พันธมิตร5คนออกมายืนเพื่อเสียงลูกปืนและพอถึงแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะเสวยสุขเป็นปกติธรรมดาวันนั้นกับวันนี้ท่านผู้ชม คุณงามความดีของพวกเราพันธมิตรทั้ง5คนกับสิ่งที่พวกเราได้เราภูมิใจมากคุณพิภพธงชัยพี่รองจำลองศรีเมือง คุณ สมศักดิ์โกไสยสุขคุณไพบูลย์คุณสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์และผมสนธิ ลิ้มทองกุลพวกเรามีใครได้ตำแหน่งกันบ้างเราไม่เคยเรียกร้องเลยให้ตายหาเราสู้เพื่อจิตใจที่บริสุทธิ์เราสู้เพราะว่าทักษิณเป็นคนใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้วันนั้นจนกระทั่งมาใช้ไม่ได้ในวันนี้และมันก็จะใช้ไม่ได้ต่อไปอีกจนมันตายทำไมผมถึงไม่ชอบกปปส.ที่ผมไม่ชอบกปปส.เพราะว่ามันนำโดยสุเทพเทือกสุบรรณเพราะผมไม่เคยเชื่อถือคนที่สุเทพเทือกสุบรรณระหว่างแกนนำพันธมิตร5คนที่ไม่เคยได้รับตำแหน่งอะไรเลยกับคนที่ร่วมกปปส.ในระดับแกนนำท่านผู้ชมใช้สมาคิดดูมีกี่คนที่ได้รางวัลเป็นรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นแล้วเจตนาในการสู้ของสองกลุ่มความบริสุทธิ์ไม่เหมือนกันพันธมิตรบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงใจจริงใจต่อชาติบ้านเมืองสู้เพื่อความถูกต้องไม่ใช่สู้เพื่อยศเพื่ออย่าง